ปุ๊กลุกฝนทิพย์เผยโฉมหน้าเพื่อนซี้คนแรกในวงการบันเทิงสำหรับนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์สวยสับไม่หลับในของจริงค่ะที่มักจะออกมาสาดความสวยแซ่บของตัวเองในลุคต่างๆอยู่เสมอใบหน้าก็สวยเป๊ะรูปร่างก็ปังแบบไร้ที่ติใครเห็นเป็นต้องร้องว้าวไปตามๆกันโดยปัจจุบันนั้นปุ๊กลุกก็เป็นนักแสดงอิสระหลังจากที่อยู่กับช่องเจ็ดมานานหลายปีล่าสุดปุ๊กลุกก็ได้ออกมาเผยโฉมหน้าเพื่อนคนแรกในวงการบันเทิงซึ่งเธอคนนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะว่ามีดีกรีเป็นถึงนางร้ายตัวท็อปของช่องเจ็ดนั่นก็คือเกี่ยวก้อยขวัญกวินนั่นเองค่ะบอกเลยว่าทั้งคู่สนิทกันมากๆโดยปุ๊กลุกระบุว่าสุขสันต์วันเกิดแอดเกี่ยวก้อยเพื่อนคนแรกในวงการของน้องรักและอยู่ข้างๆพี่เสมอครับปุ๊กลุกเข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงวันนี้ก็ประมาณ สิบ กว่าปีแล้วที่รู้จักกับเกี่ยวก้อยช่างเป็นมิตรภาพของความเป็นพี่น้องและเพื่อนที่ยาวนานมากจริงๆค่ะอย่างไรก็ขอสุขสันต์วันเกิดเกี่ยวก้อยขอให้มีความสุขมากๆนะคะ